อันนี้ล็อตสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
ล็อตสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ โอ้ขายดีจริงๆล็อตสุดท้ายแล้วนะครับผม ล็อตสุดท้ายนี่กี่ตัวพี่
วันนี้กี่ร้อยตัวคะพี่ อันนี้อันนี้เอามาร้อยตัว วันนี้มันเหลือประมาณสักสิบสิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวสุดท้ายโอ้โหขายดีมากสิบกว่าตัวสุดท้ายนะครับผม หมดแล้วหมดเลย
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อ่า แล้วนะครับตัวใหญ่เลย
เอาไหมชิ้นนึงพอสองชิ้น เลือกได้พี่เลือกได้เลยจ้ะ อะไรนะ เกรงใจแล้วอ่ะพอดี
ร้านไก่ต้มน้ำปลา เป็ดพะโล้นะครับผมตลาดนัดตาคีนะครับผม ขายทุกวันอังคารนะครับคนลุมเลยนะครับผม ขายมันมากนะครับผม อู้ห้าสิบบาทเยอะๆเลย
เป็นเบอร์รี่มันออก
ห้าสิบบาทมี มีหมู มีไก่มีเป็ดนะครับผมนี่ เครื่องในเป็ดคอเป็ดมีหมดทุกอย่างนะครับ นี่อันนี้เป็นโซนหมูนะครับผมขีดละสามสิบห้าบาท อ๋อยี่สิบห้า
ใส่รวมไหมเนาะ
ขีดละยี่สิบห้าบาทอ๋อถ้าเป็นลิ้นถ้าเป็นลิ้นนี่สามสิบห้าบาทอ่า อันนี้ล็อตสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
ล็อตสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ โอ้ขายดีจริงๆล็อตสุดท้ายแล้วนะครับผม ล็อตสุดท้ายนี่กี่ตัวพี่
วันนี้กี่ร้อยตัวคะพี่ อันนี้อันนี้เอามาร้อยตัว วันนี้มันเหลือประมาณสักสิบสิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวสุดท้ายโอ้โหขายดีมากสิบกว่าตัวสุดท้ายนะครับผม หมดแล้วหมดเลย
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
นี่นะครับโอ้โห อันนี้คือเป็ดนะครับ เป็ดกับไก่รวมกันนะครับผม โอ้โห เยอะมากนะครับ เมื่อกี้ลองสอบถามคนสับดูยังไม่ได้กินน้ำเลยนะครับผม นี่ครับ อืม
หายใจหายคอไม่ทัน
ดูนี่อันนี้คือคิวนะครับผมนี่คิวรอสับนะครับ เป็ดเริ่มต้นราคาที่หนึ่งร้อยบาทนะพี่เนาะ
ครับผมกล่องละหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ อ่าครึ่งตัวสองร้อย
ครับ
อ่าถ้าเป็นตัวละครับพี่
ตัวสี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบ
อ่าตัวละสี่ร้อยยี่สิบนะครับผม นี่เป็ดนะครับผม พี่วันนี้เป็ดกับไก่นี่เอามากี่ตัวพี่
เป็ดเอามา สามสิบตัว
ครับแล้วไก่ล่ะครับพี่
ไก่เอามาร้อยกว่าตัว
โอ้ร้อยกว่าตัว
เนี่ยแต่ว่าเขาต้มมาเนี่ยห้าสิบตัวแล้วไม่หม้อ
อ๋อในหม้ออีกนะครับอ๋อ อ๋อพี่ต้มมาจากที่บ้านแล้วประมาณห้าสิบตัวนะครับแล้วก็มาต้มที่ตลาดต้มกันใหม่ๆให้เห็นกันเลย
ครับผม ครับ
อ่าวันนี้ไก่ร้อยกว่าตัวเป็ดสามสิบนะครับผม
เมื่อเช้าก็สั่งยี่สิบตัวนะ
อืม พี่รับออเดอร์ข้างหลังหน่อย
นี่ครับ อ๋อหมดแล้วเหรอ พนักงานหมด เดี๋ยวเดี๋ยวสองเป็ด
หาหาลิ้นให้ก่อน ร้อยร้อยห้าสิบ
โอ้โห
สองอย่างร้อยห้าสิบจ้า
อันนี้ลิ้นนะครับผมลิ้นหมู
เฉพาะลิ้นมาหกสิบลิ้นเนี่ย
โอ้หกสิบลิ้น โอ้โหเยอะนะครับ
หัวหกหัว
อืมหัวหกหัวนะครับ
เอาลิ้นนะครับอันนี้ไก่ครับมันเลย อันนี้ก็ไก่นี่อ่ะอันนี้ไก่ต่างหากแยกกันเลย โอเคครับโอเคครับ
อืม
อันนี้ก็ไก่เขาได้แล้วน่ะ
ดูลูกค้าหน้าร้านนะครับโอ้โห ไม่ทันจริงๆนะครับผม เยอะมาก
แล้วชะงัดเลยนะ
<laughs> เออ ทั้งเป็ดทั้งไก่ก็หั่นไม่ทันกันแล้วนะครับผม
อันนี้ของหนูนะคะ ไก่กล่องใช่ไหม อะไรคะ ไก่กล่องนะคะ
พอแล้วครับ สี่คอทั้งหมด
อืมคอละเท่าไหร่ครับพี่
คอยี่สิบห้าครับ
คอละยี่สิบห้าบาทอ๋อ
ห้าสิบค่ะ
นี่ขนาดต้มมันสองถาดกว่าเนี่ย
อืม
จะหมดแล้ว
คอนี่ไม่เป็นเกือบสองร้อยเลยเหรอพี่
เกือบสองร้อยคอครับ
โอ้เกือบสองร้อยคอนะครับโหขายดีจริง
ก็เอามาเต็มหม้อเลยอะต้มมา
อ๋อ
อ่ะสี่คอเอาเลยครับ ได้ครับถ้าเกิดไปให้บอกผมนะผมจัดการให้ อ่ะ ถอนด้วยคอ
คอทั้งหมดกี่คอสี่
สี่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 คอร้อย ลงตัวเป๊ะเนาะ
<laughs> สี่คอร้อย
ของพี่ห้าสิบค่ะ อะไรคะ เรียกก่อนได้เลยนะคะพี่ ได้หรือยังคะบัญชีพ่อค้า
พ่อค้า
ไอ้พ่อค้าหน่อยผักชีไม่ยอม
สับจะบินหมดหมดครบแล้วเนี่ย
เออสับจนมีดหมดคมแล้วนะครับพ่อค้าบอกขายดีมากครับไก่ไข่ยังไงพี่ตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวก็มีร้อยเจ็ดสิบกับร้อยหกสิบครับ
อ๋อร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบนะครับผม
มันมีสองราคาครับ
อ่า ตัวใหญ่หน่อยก็ร้อยเจ็ดสิบบาทตัวเล็กหน่อยก็ร้อยหกสิบนะครับ
ครับผม ตามไซส์ตามไซส์
ตามไซส์เลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่คะทอนให้แล้วก็จัดให้ เอาอะไรคะ
ลูกค้าประจำเห็นให้เข้าเลยนะ
อืมลูก
เข้าเลย
ลูกค้าประจำเยอะนะครับ
ครับ
ของพี่หนึ่งร้อยค่ะ
เมื่อก่อนนี้จะเอาคอข้อรองรองให้ลูกค้า
ค่ะได้เลย
ลูกค้าไปถามห้าข้อรองถึงไอ้ข้อมันแพงไง
อืม
ก็เนี่ยเฉพาะเฉพาะยี่ดูไก่แป๊บเดียวนะสองถาดหมดแล้ว
ทอนสี่ร้อยนะคะ
ร้านไก่ต้มน้ำปลาเป็ดพะโล้นะครับผมตลาดนัดคลองถมตาคีนะครับขายทุกวันอังคารนะครับผมแวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับผมวันนี้ผมเซียนต้น street food ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ
โอเคเอาเลยครับ
เหมือนเดิมเรื่องของก้อน
เหมือนเดิมนะ
สองกล่องนะคะ